คู่รักผอ.จัดงานแต่งงาน สวมเครื่องแบบข้าราชการ สุดเรียบง่ายไม่ต้องหรูหรา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาพสุดน่ารักที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อ ณัฐิพร อิ่มแช่มชื่น ได้ออกมาโพสต์ภาพแต่งงานของคู่รักผอ.ที่ใช้ชุดข้าราชการเป็นชุดบ่าวสาวแทนการใช้ชุดแต่งงานอย่างงานทั่วๆไป พร้อมระบุข้อความว่า งานแต่งงานของท่านผอ.ทั้งสองท่านแต่งแบบเรียบง่าย สวมเครื่องแบบแต่งประหยัดไม่ต้องหาเสื้อผ้าให้เปลือง สวมเครื่องแบบแต่งงานเป็นความภาคภูมิใจ ดูภูมิฐานความคิดของท่านสุดยอด ขอให้ท่านทั้งสองเจริญเจริญเจ้าค่ะ โดยงานแต่งงานนี้เป็นของนายณัฐกิจ ชัยชนะ ผอ.โรงเรียนบ้านเลี้ยว อาจารย์ปง และอาจารย์ปารีรัตน์ วังวน ผอ.โรงเรียนบ้านแม่ทาย อาจารย์ปง ตกลงปรงใจร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกันที่บ้านแม่ต่ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก